ทำสัญญาณ
พี่น้องทุกท่านอีกคลิปบนเขาฟานซิปันที่มีความสูงถึงหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรอ่าอ่าเหนือจากสูงจากกว่าแม่น้ำ
ระดับน้ำทะเล
กว่าทะเลระดับน้ำทะเล วันนี้คณะผู้บริหารสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่มาบนอ่าอ่าบนเขาฟานซิปันที่สูงสุดเข้าใจว่าในอาเซียน แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดมีธงเวียดนามปักให้รู้ว่านี่คือประเทศเวียดนามอ้าววันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์เริ่มตั้งจากพี่สมบูรณ์ก่อนเลยว่ามีความรู้สึกไงบ้างครับพี่สมบูรณ์ครับ
ยินดีครับที่ได้มาร่วมทริปที่ยอดเขา ฟาซีปันนะครับ สวยงามมากครับ ครับ แล้วก็ บรรยากาศก็ดีอากาศก็หนาวอยู่ครับ สามองศาครับ ตอนนี้ครับ
อ่าเหรออ่าต่อ
ครับผม มา ฟานซีปันนี้เป็นครั้งที่สองครับ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอากาศเย็น ลบสามเออสามองศาก็ดีใจครับผมที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งอ่ะครับผมต่อให้พี่ซันนี่ครับผม
ครับสวัสดีครับผมคุณซันนี่นะครับเอ่อผมเคยมาที่ ซาปานี่ ครั้งแรกก็ประมาณสิบห้าปีที่แล้วนะครับซึ่งที่นี่เขายังไม่ได้สร้างนะฮะเขาฟานซีปันการขึ้นตรงนี้มี cable car ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่พาคณะ กรรมการสุสานของเรานะครับมาที่ เขาฟานซีปันซึ่งเป็น เขาที่สูงที่สุดในอาเซียนของเรานะครับและขณะนี้ก็ อุณหภูมิอยู่ที่สามองศาครับก็หนาวพอสมควรครับ
แค่มือเย็น
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
มือเย็นมือเย็น
เวียดเกียวไทยลานทุกคนครับ วันนี้ได้มีโอกาส ครั้งแรกในชีวิตที่มาเยือนฟานซิปันมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร มีความหนาวตอนนี้อุณหภูมิสามองศา โดยมามากับคณะคณะ คณะทำงานของวัดสาวเดียวที่สระบุรีนะครับ และพี่พี่พี่โนอ้าวความรู้สึกยังไงครับ พูดไปเลย
ดีครับ
ดีดีคือยังไงครับตอนนี้กี่องศาครับ
สามองศามันดี
สามองศา
ว่าจะนั่งแอบไม่ออกแอร์อยู่
รู้รู้รู้สึกว่าจะเย็นๆนะตรงนี้นะ อ่าความหมายของตรงนี้คืออะไรครับตอนนี้ช่วยใครผู้รู้ เสาสูงๆเนี่ยความหมาย
คือ เสาสูงก็คือเป็นการที่ปักธงชาติ แสดงว่าเขตของเขตนี้เป็นเขตของประเทศเวียดนามนะครับส่วนเรื่องความสูงก็ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลอ่าผมเข้าใจว่าในอาเซียนสูงที่สุดเลยนะครับเข้าใจอย่างนั้นถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็แนะนำได้
ก็ยังยังเป็นที่สอง
เป็นอันดับสองครับ
อันดับสองเหรออันดับหนึ่ง
อยู่นะฮะยังเป็นที่
รองจาก
คือที่ไหน
สองของ
พม่าพม่าสูงสุดในอาเซียน
โอ้ที่พม่าใช่ไหมครับ
ครับ แต่ที่พม่านี่สูงที่สุดก็จริงแต่ก็ไม่มีการขึ้นไปนะครับเป็น
ไม่ให้ขึ้นไปอ่ะ
เป็นอ่าแต่ว่าที่คนที่ขึ้นได้นะครับก็คือที่ฟานซีปันนะฮะ
ครับ
ที่เราสามารถขึ้นมาถึงยอดเขาได้นะครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็
ตรงนี้ถ้าท่านจะมองเห็นข้างบนสุดนะฮะก็จะบ่งบอกถึงว่า เป็นแผ่นดินของเวียดนามเลยครับเนี่ยเขาระบุไปเลยว่าเป็นธงชาติเวียดนามนะครับ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามือมันชา
อ้าว เอ้ย
ผมบอกมันลอยมันหนาวมากนะครับมอบให้นะครับ
ครับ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 
ต้องใส่ถุงมือก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปโบกเขางัด
ขอขอบคุณมากครับขอขอท่านนายกสรุปนิดหนึ่งครับ
อ้าว อ้าวก็ก็อยากจะบอกพี่น้องเกี่ยวบ่าลูกหลานบาโฮทุกท่านว่าคณะผู้บริหารสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้คณะกรรมการของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามการมาครั้งนี้ก็มาเพื่อส่วนรวมยังไงผมขอกำลังใจกำลังใจจากพี่น้องทุกคนด้วยนะครับToy Kuwan และคณะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยว